เปิดตัวออกมาแล้วครับกับ Acer Swift ห้า รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ลืมภาพ Acer Swift ห้า รุ่นเก่าออกไปได้เลย เพราะนี่คือ All New Acer Swift ห้า ที่มาพร้อมกับแพลตฟอร์ม Intel Evo Gen สิบสอง ครับ สวัสดีครับทุกๆคนพบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับ วันนี้ เรามาอยู่กับ Acer Swift ห้า ครับ เป็นรุ่นใหม่ที่มาแรงในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลย มาพร้อมกับแพลตฟอร์ม Intel Evo หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า Intel Evo คืออะไรนะครับ ผมเคยทำไว้แล้วนะฮะเกี่ยวกับ Intel Evo คืออะไรดูได้ในลิงก์ description ด้านล่างนะครับ และในส่วนของเจ้า Acer Swift ห้า เครื่องนี้เป็น All New ของใหม่หมดจดทั้งตัว เขาจะมาพร้อมกับดีไซน์ บอดี้ ความสวยงามต่างๆที่ดูพรีเมียมมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้น สเปคสูงขึ้นในราคาที่ไม่ได้แตกต่างจาก Acer Swift ห้า รุ่นเก่านะครับ จุดเด่นเลยคือบอดี้ที่เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ทั้งตัวเครื่องครับ มีความแข็งแรงทนทาน มาในโทนสีเขียว เป็นเขียวแบบเขียวเข้มๆ เขียวเทาๆ ดูไม่เขียวจ๋า มีความพรีเมียม ขอบทองตัดขอบมาแบบ anodize ครับเป็นอลูมิเนียมที่สวยงามเรียบหรูดู luxury มาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะ แน่นอนนะครับว่า Acer Swift ห้า เป็น notebook แบบ ultra thin ครับ ดังนั้นมันจะมีความบางความเบาเป็นอย่างมากเลย น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมครับ และบางเพียง สิบสี่จุดเก้าห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนั่นเองนะครับ พกพาง่าย พกพาสะดวก พกพาไปใช้งานได้ทุกวันอย่างแน่นอนนะฮะ ซึ่งบอดี้มิติตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยเขาได้รับการการันตีนะครับจากรางวัล ไอ เอฟ Award ปี สองพันยี่สิบสอง เรื่องการดีไซน์ บอกเลยว่าเป็น notebook ที่มีการดีไซน์ออกแบบระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ และในส่วนของบานฝาพับหน้าจอฮะ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเรียบๆครับ มีโลโก้ Acer อยู่บริเวณขอบจอด้านบนนะครับ ซึ่งขอบจอทั้งด้านบนด้านล่างเนี่ยจะมีขอบสีทองตัดไปรอบตัวเครื่องเลยนะฮะ และในส่วนของขอบจอด้านล่างครับจะมีติ่งยื่นออกมาเล็กน้อยนะฮะ ตรงติ่งนี้เนี่ยจะมียางรองขอบตัวเครื่องด้วย เพราะว่าเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาครับ ตัว notebook นะครับจะมีการยกฐานตัวเครื่องขึ้นมาให้มีความสูงเพิ่มมากขึ้นทำให้อากาศเนี่ย flow เข้าด้านใต้ตัวเครื่องได้ดีมากขึ้นนะครับ อีกทั้งตัวแป้นพิมพ์เนี่ยจะกระดกรับกับมือเราทำให้สามารถพิมพ์ได้อย่างสบายมือใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยในการระบายความร้อนได้ดี และช่วยในการพิมพ์งานได้ถูกสรีระนั่นเองนะครับสำหรับการออกแบบในส่วนนี้ และก็ไม่ต้องกลัวขอบตัวเครื่องเป็นรอยด้วย เพราะว่าเขามีตัวยางรองมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอสัดส่วน สิบหกต่อ สิบ WQXGA นะครับ ซึ่งก็จะมีขนาดความละเอียดที่ สอง เค แล้วก็มีความกว้างขอบบนขอบล่างมากขึ้นนะฮะ หรือถ้าเทียบเป็นพิกเซลนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย มีขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระจกหน้าจอเป็นจอ glossy ฉ่ำๆ Gorilla Glass แข็งแรงทนทาน อีกทั้งยังรองรับระบบสัมผัสนะครับ เราเอานิ้วจิ้มใช้งานบนหน้าจอได้เลย บอกเลยว่าสะดวกแน่นอนนะครับ ในการคุยงานกับลูกค้า หรือว่าจะใช้ปากกา stylus ไปขีดเขียนวาดภาพบนหน้าจอก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ถูกใจสายวาดภาพ ถูกใจสายจดหน้าจอมีความเรียบหรูดูดี glossy ฉ่ำๆแน่นอนนะครับ อีกทั้งครับขอบหน้าจอยังเป็นจอที่ขอบบางมากทำให้มิติตัวเครื่องเนี่ยมาดูเล็กลง ด้วยอัตราส่วนหน้าจอต่อขอบตัวเครื่องครับอยู่ที่ เก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ขอบจอเนี่ยมีมิติที่บางมาก อีกทั้งครับขอบจอด้านบนกล้องเว็บแคมครับความละเอียดให้มาถึง Full เอช ดี แล้วนะครับ หน้าเราบอกเลยว่าสวยสดงดงาม ด้วยเทคโนโลยี ที เอ็น อาร์ จาก Acer นะครับ เป็น เอ ไอ ในการช่วยจัดการใบหน้าผิวหน้าเราให้มีความสวยสด และใช้งานได้ดีในที่แสงน้อยด้วยนั่นเองนะครับ บริเวณมุมขอบจอด้านบนครับ จะมีข้อความเขียนว่า Anti Microbial Corning Gorilla Glass นะครับ คือกระจกที่เคลือบสารป้องกันแบคทีเรียทำให้เราสามารถทำความสะอาดหน้าจอได้ง่าย อีกทั้งลดการสะสมของแบคทีเรียที่พื้นผิวด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเองหรือว่า body ตัวเครื่องรอบๆเองเนี่ยป้องกันแบคทีเรียลดการสะสมของแบคทีเรีย ช่วยให้สะอาดมากยิ่งขึ้น แน่นอนนะครับว่า computer notebook หรือว่าเมาส์คีย์บอร์ดที่เราจับกันในทุกวันนี้เนี่ยมีสิ่งสกปรกมีเชื้อโรคมากกว่าขอบรองนั่งบนชักโครกในห้องน้ำสาธารณะซะอีกนะครับ บอกไว้เลยว่ามันสกปรกมากๆ การที่เขาเคลือบผิวมาแบบนี้เนี่ยช่วยให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้น ในกรณีที่ใช้งานตัวเครื่องอยู่เผลอไปจับหน้าจับตาจับอาหารกิน มันก็จะช่วยลดอาการป่วยจากอาการท้องเสีย แล้วก็แบคทีเรียที่เข้าสู่ร่างกายเราลดลงด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมาครับในส่วนของช่องระบายความร้อนอยู่บริเวณขอบตัวเครื่องตรงส่วนนี้และส่วนนี้เป็นช่องระบายความร้อนแบบคู่นะครับ ปกติแล้ว notebook แบบ ultra thin จะมีช่องระบายความร้อนช่องเดียว มีพัดลมให้ตัวเดียว แต่ว่าเจ้า Swift ห้าเนี่ยมีพัดลมถึง สอง ตัวนะครับ Heat Pipe สอง เส้น ช่วยจัดการระบายความร้อนของ Intel Gen สิบสอง ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะฮะและการติดตั้งช่องระบายความร้อนตรงนี้ ไม่มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานระยะยาวแน่นอนนะครับ แต่แนะนำนิดนึงนะครับ ใครใช้งานหน้าจอเนี่ยควรจะกางหน้าจอออกมาให้ได้มากกว่า เก้าสิบ องศา จะช่วยให้การระบายความร้อนหรือว่าอากาศมัน flow ออกมาจากตัวเครื่องได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และก็ไม่ควรเอาไปเล่นบนที่นอนนะ ถ้าเกิดว่าอยากเล่น The Sims หรือเล่นเกมอย่างเงี้ย แล้วไปนั่งเล่นนอนเล่นบนที่นอนบอกเลยว่ากระตุกแน่นอนเพราะว่ามันระบายความร้อนไม่ทันนะครับ ถัดมาครับที่ตัวคีย์บอร์ดตรงส่วนนี้เองก็เป็นคีย์บอร์ดที่เป็นแบบไม่มี number pad มาให้นะครับปุ่มกดต่างๆ ถือว่าออกแบบมาสวยงาม ปุ่มสีเดียวกับตัวเครื่องเลย ตัดกับตัวอักษรสีทอง ดูสวยงามน่ากดน่าใช้มากๆนะครับ และใครใช้พิมพ์งานนะครับ ต้องการการตอบสนองของคีย์บอร์ดที่รวดเร็วว่องไวเนี่ย ตัวนี้ก็บอกเลยว่าให้คุณได้อย่างแน่นอนนะครับ เราสามารถปรับแสงไฟได้ สาม ระดับนะครับ คือสว่างมากสว่างน้อยแล้วก็ปิดไฟนะครับ เลือกกันได้ตามความเหมาะสม สามารถใช้งานในที่มืดได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ อีกทั้งคีย์ก็มีไฟลอดขึ้นมาด้วยนะฮะ ส่วนถัดมาครับคือเรื่องความปลอดภัยบริเวณมุมขวาบนของคีย์บอร์ด มีปุ่ม power นะครับ กดปุ๊บปุ่ม power จะมีตัว fingerprint scanner อยู่ภายใน ช่วยในการปลดล็อกตัวเครื่องผ่านทาง Windows Hello สแกนลายนิ้วมือไปพร้อมกับเปิดตัวเครื่องได้ทันทีนั่นเองนะครับ ถัดมาจากคีย์บอร์ดนะครับ คือตัว touchpad นี่ โอ้โห สวยงามเช่นกันนะฮะ มีการตัดขอบเลี่ยมทอง anodize มาเป็นอย่างดีเลยนะฮะ ตัว touchpad เขามีการ coat ผิวเป็น Ocean Glass ครับทำให้สัมผัสเนี่ยมีความลื่นไหลมากกว่าพื้นผิวอลูมิเนียมทั่วไปแน่นอนนะครับ อีกทั้งปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเป็นแบบซ่อนปุ่มรองรับการสัมผัสแบบ Multi Touch ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนสติกเกอร์ต่างๆนะครับก็บอกเลยว่ามีอยู่รอบๆนะครับก็จะมีในส่วนของ Intel Evo Gen สิบสอง ตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core i ห้า นะครับ Intel Evo เนี่ยเราเห็นปุ๊บ มั่นใจได้เลยว่า notebook เครื่องนี้มาตรฐานผ่านเกณฑ์ที่ Intel รองรับแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RAM สิบหก ขึ้นไป หรือว่า SSD แบบ เอ็ม ทู NVMe นะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำงานตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยไม่มีปัญหาในการใช้งานระยะยาวแน่นอนจากที่ Intel ได้ทำการทดสอบมานะครับนอกจากนี้เองยังมีสติกเกอร์ three hour service ครับ คือเครื่องมีปัญหาส่งศูนย์ซ่อมรอรับได้ภายใน สาม ชั่วโมงนะฮะ และอีกหนึ่งจุดครับที่ผมไม่ชอบเลยแต่ Acer ก็ใส่มาคือไอ้สติกเกอร์ หนึ่งพันหกร้อย พี WQXGA เนี่ยอาจจะเชยไปหน่อย แต่ก็ติดมาเพื่อโชว์ว่า notebook เครื่องนี้เนี่ยหน้าจอของเขาไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ต่อมาครับเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อรอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับ เริ่มจากทางฝั่งขวามือนะฮะ ขวามือของตัวเครื่องนะ ก็จะมีในส่วนของแจ็ค สามจุดห้า Audio ไมค์ Headphone Combo นะครับ ถัดมามี ยู เอส บี Type A หนึ่ง พอร์ต ไฟแสดงสถานะตัวเครื่อง สอง จุดนะครับ รวมถึง Kensington Lock เอาไว้ล็อกตัวเครื่องป้องกันการขโมยหรือโดนยกตัวเครื่องไปในกรณีที่เรามีตัว Kensington Lock เสียบติดไว้ก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ส่วนทางซ้ายมือครับมาพร้อมกับ ยู เอส บี หนึ่ง พอร์ต รองรับการชาร์จไฟผ่านพอร์ตนี้ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราจะชาร์จมือถือหรือชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ โดยใช้ notebook ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวชาร์จไฟหรือ power bank ได้นั่นเองโดยไม่ต้องเปิดเครื่องนะครับ ถัดมาครับมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง และอีก สอง พอร์ตพิเศษข้างๆกันครับ มันคือพอร์ต Thunderbolt สี่ ที่ให้มาถึง สอง พอร์ตเลยนะครับ ใน notebook Acer Swift ห้า Gen เก่าเนี่ยไม่มี Thunderbolt มาให้นะฮะ ก็นับว่าเป็นการออกแบบที่ก้าวกระโดดก้าวให้ของ Acer นะครับ เจ้า Acer Swift สาม หรือ Swift ห้า ใน Generation นี้เนี่ยเขาให้ Thunderbolt สี่ มาถึง สอง พอร์ตได้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ รวมไปถึงอะแดปเตอร์ที่ให้มานะครับ เป็นอะแดปเตอร์แบบ พี ดี ชาร์จผ่าน Type C รองรับการชาร์จไฟผ่าน Thunderbolt ได้ด้วย ในกรณีที่เราเสียบชาร์จไปเล่นไปนะครับ กับพอร์ต Thunderbolt พอร์ตใดพอร์ตหนึ่ง Thunderbolt อีกพอร์ตหนึ่งก็ยังเหลือสามารถนำไปเสียบใช้งานเป็นพอร์ต hub ต่างๆ ได้ด้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งอันที่จริงนะครับ Thunderbolt พอร์ตเดียวเนี่ยก็เหลือกินเหลือใช้แล้ว แต่นี่เขาให้มาถึง สอง พอร์ตครับ ต่อออกหน้าจอแยกได้สามารถต่อสายแลนผ่านตัว Thunderbolt สี่ ได้โดยใช้อะแดปเตอร์แปลง หรือว่าต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดต่ออุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่ามันเป็นพอร์ตเชื่อมต่อสารพัดประโยชน์นะครับที่ทาง Acer เขาใส่มาถึง สอง พอร์ตเลยทีเดียวกับ Thunderbolt สี่ อันนี้นะฮะผมชอบมากๆเลย และนี่นะครับก็คืออะแดปเตอร์ที่แถมมากับเจ้า Swift ห้า เครื่องนี้ฮะเป็นอะแดปเตอร์ พี ดี หกสิบห้า วัตต์ หน้าตาดีไซน์ลวดลายเก๋ๆแบบนี้บอกเลยว่าน้ำตาจะไหลอ่ะ gen เก่านะครับให้อะแดปเตอร์แบบโบราณมา แต่ gen ใหม่ปรับปรุงให้อะแดปเตอร์ พี ดี แบบที่เป็น Type C มาแบบนี้ คุณสามารถชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน device ต่างๆ กล้องถ่ายภาพ หรืออะไรก็ตามแต่ที่มีพอร์ต Type C คุณเอาตัวนี้ไปเสียบได้เลยนะครับสารพัดประโยชน์มาก หรือว่าในกรณีที่เฮ้ยอะแดปเตอร์มันเกะกะ อยากจะได้แบบเล็กกว่านี้ หรือว่ากระทัดรัดกว่านี้ก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับอะแดปเตอร์ Power Delivery ตัวนี้ ถือว่า Acer เนี่ยเขาทำการบ้านมาดีจริงๆนะฮะ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเสริมเพิ่มเติมนะครับแบบไร้สายนะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Wi-Fi หก อี มาตรฐานใหม่เลยนะครับ รวมถึง Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ด้วยนั่นเอง ดังนั้นเรื่องการเชื่อมต่อไร้สายไม่ต้องห่วงเรื่องความเร็วแน่นอน ส่วนตัวเครื่องด้านใต้ครับก็เป็นเพจเรียบๆง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมาย มีช่องดูดลมเข้าขนาดใหญ่พร้อมกับช่องลำโพงที่ด้านใต้ตัวเครื่องแยกซ้ายขวาแบบสเตอริโอนะครับ เสียงนี่บอกเลยว่าดีเกินตัวเครื่องจริงๆ ต้องลองฟังด้วยหูตัวเองนะครับสำหรับตรงนี้ และเรื่องการอัปเกรดต่างๆ อันนี้ผมไม่แนะนำให้อัปเกรดเนาะเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเป็น RAM on board ครับ ให้ RAM มา สิบหก กิกแบบบัตรกรีติดบอร์ดมาเลยนะฮะ เป็น RAM แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ Low Profile ดี ดี อาร์ ห้า ซึ่งจะประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็ไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนได้หลักๆ แล้วก็จะมี เอส เอส ดี ที่เป็น เอ็ม ทู นะครับ คุณต้องถอดตัวเก่าออกและใส่ตัวใหม่เข้าไปถึงจะอัปเกรดเพิ่มเติมความจุได้ แต่เดิมๆที่ให้มาผมว่าทั้ง RAM ทั้ง เอส เอส ดี รวมถึงสเปคตัวเครื่องต่างๆที่ให้มาเนี่ยเพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วนะครับอ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง notebook เครื่องนี้ไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ มีการ์ดจอที่เป็น iGPU ก็คือการ์ดจอ on ซี พี ยู นั่นแหละนะฮะ เป็น Iris Xe นะครับ โอเคครับ ในเรื่องการดีไซน์สิ่งต่างๆที่ให้มาเนี่ยต้องบอกเลยว่าประทับใจนะฮะ แต่สำหรับเรื่องการใช้งานความร้อนนะครับ การเล่นเกมจะเป็นยังไงกับเจ้า Swift ห้า Gen ใหม่ All New ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการทดสอบกันเลยครับไปครับสำหรับสเปคตัวเครื่องจากโปรแกรม ซี พี ยู Z นะครับ ซี พี ยู ให้มาเป็น Intel Core i ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ พี ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดพลังงาน ที ดี พี จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด วัตต์เท่านั้นนั่นเองนะครับ ส่วน Core และ Thread นะฮะ เป็น สี่ P Core บวก แปด E Core ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็น Core i ห้า แต่เป็น Hybrid Core ครับ ได้ทั้งเรื่องความแรงแล้วก็การประหยัดพลังงานด้วย สี่บวกแปด เป็นทั้งหมด สิบหก Thread นะครับ ในส่วนเมนบอร์ดครับ ตัวนี้รองรับ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ แล้วนะฮะ RAM ครับ ให้มาเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิก ตัวนี้ความเร็ววัดอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เลยนะครับ ส่วน RAM นะฮะ เป็น RAM on board นะครับ คือบัตรกรีติดบอร์ดมาไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่เป็น RAM แบบ Dual Channel แล้วนะครับ ในส่วนของการ์ดจอครับ เป็น Iris Xe Graphics นะฮะ ส่วนประสิทธิภาพ ซี พี ยู นะครับ ในการใช้งานเรามาลองเทียบกับเจ้าประจำของเราดูนะครับ คือ ไอ เซเว่น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ บนเดสก์ท็อปครับ นี่เป็นไงฮะ Desktop Gen สิบ ไอ เซเว่น แรงเท่ากับ ไอ ห้า ตัวประหยัดพลังงานบน notebook เป็นไงฮะ แรงสะใจแน่นอนในการทำงานต่างๆครับ ตัวนี้แรงกว่าถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของ Single Thread แรงกว่าถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการทดสอบกับโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับทำคะแนนรวมได้ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คะแนนกับการทดสอบแบบ Multi Thread นะครับ ส่วนอุณหภูมิของตัวเครื่องเมื่อเปิดเครื่องเฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะ อุณหภูมิตัวเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ไม่เกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสครับจะป้วนเปี้ยนอยู่ราวๆ สามสิบห้าถึงสามสิบหก เท่านั้นนั่นเองนะครับ ถือว่าเย็นมากเลยนะ แล้วก็ในส่วนของความร้อนสูงสุดครับ ใช้ ซี พี ยู Burner จากโปรแกรม FurMark ทดสอบนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเท่าไหร่ อุณหภูมิตัวเครื่องสูงสุดครับจะพุ่งสูงแตะไปถึง เก้าสิบหก องศาเซลเซียสนะครับแต่เมื่อพุ่งสูงขึ้นไปปุ๊บพัดลมตัวเครื่องจะทำงานและทำการลด clock speed ลงมา อุณหภูมิก็ลดลงมาด้วยนะครับเหลืออุณหภูมิมาตรฐานเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสในการทำงานเท่านั้นนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า นะฮะส่วนความเร็วของ ซี พี ยู ตัว P-Core นะครับจะทำงานอยู่ในช่วงประมาณ สองจุดสอง ถึง สองจุดสี่ ส่วน E-Core ครับจะอยู่ในช่วงประมาณ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสอง นะครับในส่วนตรงนี้ซึ่งความเร็วก็ไม่ได้สูงมากดังนั้นใครทำงานด้าน render งานเป็นระยะเวลานานๆนะครับก็อาจจะช้านิดนึงเพราะว่า notebook เครื่องนี้มีค่า ที ดี พี ที่น้อยนะครับถ้าใครอยากได้เร็วกว่านี้นะครับแนะนำ notebook gaming เพราะว่า notebook ตัวนี้เป็น Thin and Light นะครับเหมาะกับการประมวลผลที่ต้องการความเร็วเป็นระยะเวลาสั้นๆจะเหมาะกว่านะครับเช่นคำนวณสูตร Excel PowerPoint ทำงานด้านกราฟิก Photoshop อะไรพวกนี้จะเหมาะมากเลยนะฮะถัดมานะครับในส่วนของความเร็ว Read Write เอส เอส ดี นะฮะความจุโดยรวมครับอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิกะไบต์ ความเร็วในการบันทึกข้อมูลของ เอส เอส ดี ครับอยู่ที่ หกพันหกร้อยหกสิบแปด นะครับความเร็ว Write อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับถือว่าเร็วมากเลยเป็น เอส เอส ดี แบบ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับไม่มีการลักไก่ใส่ Gen สามมาให้แน่นอนนะฮะถัดมาครับที่การทดสอบประสิทธิภาพ notebook นะครับการทดสอบที่ดีที่สุดเลยคือการเล่นเกมฮะถ้าเล่นเกมได้เนี่ยงานอื่นๆที่เป็นงานกระจุกกระจิบยิบย่อยเล่น Facebook ดู Youtube หรือว่าทำงานทั่วไปทำได้แน่นอนครับ และในส่วนของ frame rate นะฮะที่เล่นณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับกับเกม The Sims สี่ ชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ถูกใจสาวๆ หลายๆ คนแน่นอนนะฮะสำหรับกราฟิกที่เราปรับครับความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซล Quality เป็น Low Medium นะครับและการ setting ต่างๆ ก็ตามนี้เลยนะฮะภาพที่ได้ก็ยังมีความสวยงามนะฮะมีรายละเอียดที่ครบถ้วนนะครับการเล่นเกมต่างๆ ถือว่าดูดีเลยนะฮะเล่นได้ลื่นไหลไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับ แล้วก็อุณหภูมิตัวเครื่องขณะเล่นเกมบอกเลยว่าเย็นมากครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า ถึง หกสิบห้า องศาเซลเซียส เสียงพัดลมก็ทำงานดังนิดนึงแต่ก็ไม่ดังจนหนวกหูมากมายอะไรนะครับก็เรียกได้ว่าการเล่นเกมสามารถทำได้สบายๆนะฮะและแรมก็ไม่ต้องห่วงครับ สิบหก กิกะไบต์ แรมเนี่ยเหลือกินเหลือใช้แน่นอน ส่วน frame rate ต่ำสุดเมื่อเราซูมออกมาดูภาพกว้างๆนะครับเลื่อนเมืองไปเลื่อนเมืองมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เอฟ พี เอส นะฮะก็ถือว่าไม่กระตุกนะจากที่ดูในกล้องนะครับเป็นไงฮะลื่นไหมลื่นนะครับเล่นได้ทั้งวันแน่นอนไม่มีปัญหาเรื่องการเล่นเกมนะฮะเกม The Sims นะครับเล่นได้เกมอื่นก็เล่นได้เช่นกันครับเช่น ซี เอส จี โอ Valorant หรือว่า Overwatch หรือเกม .A LOL เกมที่กินสเปคไม่มากเนี่ยการ์ดจอ on ซี พี ยู นะครับอย่าง Iris Xe เนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ต้องอัปเกรดเพิ่มเติมอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเล่นเกมได้แบบชิลๆแล้วนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับเกมขึ้นอยู่กับการปรับ setting ด้วยเล่นเกมผ่านได้งานอื่นๆคุณก็สามารถทำได้สบายๆแน่นอนนะครับแต่ก็อาจจะมีบางจังหวะกระตุกบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกติครับแน่นอนนะครับว่าเรื่องการเล่นเกมไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนกับเจ้า Acer Swift ห้า เครื่องนี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประสิทธิภาพของเจ้า Acer Swift ห้า All New Gen ใหม่ สอ สองพันยี่สิบสอง บอกเลยว่าน่าประทับใจทุกอณูนะครับ เรื่องประสิทธิภาพ การประมวลผลการระบายความร้อน ดีไซน์วัสดุต่างๆอ๋อถ้าจะตินะฮะ ไม่มีอะไรต้องติ ยกเว้นเรื่องพอร์ต ยู เอส บี Type A เนี่ยที่ให้มาแบบ สองจุดศูนย์ ยุคนี้ก็ไม่น่าให้มาแล้วนะครับ น่าจะเป็น สามจุดหนึ่ง ได้แล้ว ทั้งพอร์ตฝั่งซ้ายเองและฝั่งขวาเองนะครับ แต่รวมๆไปก็ชดเชยได้ด้วยการที่ให้ Thunderbolt สี่ มาถึง สอง พอร์ต อันเนี้ยถือว่าสุดยอดกับ Acer Swift Series เลยนะครับ ทั้ง Swift สาม Swift ห้า แต่ถ้าให้แนะนำนะฮะสำหรับใครที่ใช้งานทั่วไปไม่ได้ต้องการหน้าจอสัมผัสหรือความเรียบหรูขั้นเทพอะไรมากมายเนี่ย Swift สาม ก็เพียงพอนะครับ แต่ถ้าพรีเมียมขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งวัสดุบอดี้ที่มีความทนทานป้องกันแบคทีเรีย รวมถึงหน้าจอที่มีความสวยงาม เป็นจอสัมผัส Swift ห้า เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ รวมถึงสเปคครับ มีให้เลือกถึง สาม สเปคด้วยกัน ตัวนี้เป็นสเปคเริ่มต้นมาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core i ห้า Gen สิบสอง นะครับ ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปได้แบบสบายๆ Photoshop ทำงาน ตกแต่งภาพ เล่น Facebook ดู Youtube PowerPoint Word Excel ต่างๆ ทุกอย่างทำงานได้ดี รวมถึงการเล่นเกมอย่างที่เราทดสอบไปนะครับ The Sims เนี่ยเล่นได้สบายๆ แน่นอน เพียงแค่ปรับกราฟิกให้เหมาะสมจะได้เล่นลื่นๆนะครับ แต่ในส่วนของใครที่ต้องการการประมวลผลของ ซี พี ยู ที่สูงขึ้น เช่น คำนวณสูตร Excel นะครับ เปิดดูไฟล์งานที่เป็น ทรี ดี ขนาดใหญ่ หรือว่าเปิด preview งานวิดีโอแบบ สี่ เค แปด เค นะฮะ ต้องการการใช้งานที่ซับซ้อนขั้นสูงมากขึ้นเนี่ย แนะนำเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง ครับ จะเหมาะกับการใช้งานด้านนั้นมากกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ขึ้นอยู่กับสเกลงานของแต่ละคน แต่สำหรับผมนะฮะ notebook thin and light แบบนี้เนี่ย ซี พี ยู Intel Core i ห้า Gen สิบสอง และ RAM สิบหก กิกะไบต์ เนี่ย ก็ถือว่าเพียงพอครอบคลุมต่อการใช้งานในยุคนี้ และอีกหลาย ๆ ปีในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับ และแน่นอนนะครับว่าการรับประกันนะฮะให้คุณได้ถึง สาม ปีเต็ม โดย หนึ่ง ปีแรกเนี่ยจะเป็นแบบ On-Site Service บริการเสียเข้าไปซ่อมให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะฮะเรื่องราคาครับ สเปคเริ่มต้น Intel Core i ห้า ครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วน ซี พี ยู Intel Core i เซเว่น RAM สิบหก กิกะไบต์ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เลือกซื้อกันได้ตามอัธยาศัย แต่ว่าโปรโมชั่นหน้าร้านส่วนลดราคาของแถมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปดีลเองหน้าร้านครับ อันนี้เป็นราคาเปิดตัว ราคาขายจริงถูกกว่านี้แน่นอนนะครับ ไปซื้อกันได้ เป็น notebook อีกหนึ่งเครื่องเลยที่ผมแนะนำกับ Acer Swift ห้า เครื่องนี้ครับ สำหรับวันนี้เองนะครับ ผมต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาติดตามดู review รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสุดท้ายต้องขอบคุณทาง Acer ที่ส่งเจ้า Swift ห้า เครื่องนี้มาให้ผมได้ review นะครับ เป็น notebook อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจฝากไว้ด้วยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย